ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งมาฝากนะคะ ฮานอยประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ค่ะ ฮานอยวันนี้แม่น้ำหนึ่งให้เด่นที่ 4 และ 9 นะคะ ฟันที่ 4 ค่ะ ตัวเจาะ 3 หางนะคะ 49 46 96 ชุด 3 ตัว 4 9 6 แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่งค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ